กดปุ่มอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ยนะกดไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย หมุนพวกนี้ไม่ได้เลยครับผม อุปกรณ์เยอะมาก ฝุ่นก็เยอะเช่นกันครับผมเพราะว่าตัวนี้เราต้องมาแก้โปรเทคด้วยนะครับ ที่ตัวเมนบอร์ดด้วยนะครับ PU ตัวนี้เป็นคนสั่ง ให้มัน ทำงานเพื่อให้ชุดขยายกับลำโพงเนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะครับ ถ้าในเคสปกตินะ แต่เนี่ยสวิตช์รีเลย์เรายังไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับอาการนี้หาตัวเสียยากมากนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสวัสดี FC เพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ มี ปัญหาอีกแล้วครับผมสำหรับตัวเครื่อง Onkyo นะ อันนี้ PFC นะครับผมจากทางสมุทรสาครนะครับส่งเครื่องเสียง Onkyo ตัวนี้มาซ่อมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่อยู่นะ เป็นรุ่น TX-NR676E นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่อยู่นะ รองรับ Dolby Atmos แล้วนะครับตัวนี้ ถือว่าใหม่ที่ ถ้า ระบบสามารถรองรับ Atmos เราถือว่าเป็นตัวรุ่นใหม่ เวอร์ชันใหม่ๆแล้วครับผม เพราะ Dolby ตัวปัจจุบันล่าสุดก็คือเป็น Atmos แล้วก็ DTS:X นะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเปิดเครื่องปึ๊บ เปิดเครื่อง อ๋อยังไม่เสียบปลั๊กครับผมทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ ไฟมาแล้วเมื่อกี้นี่ เอา นี่ครับผมเป็นอาการ NG นะครับ ที่ชอบมีปัญหานะครับสำหรับตัว Onkyo เนี่ยนะ กดปุ่มอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับผมเนี่ยนะกดไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย หมุนพวกนี้ไม่ได้เลยครับผม เนี่ย แล้วก็ อาการหนึ่งก็คือเนี่ย เรากดได้แค่ปุ่มโอเคนะครับผม ปุ่ม Enter มันจะบอกว่า detect protector I นะก็คือ มันฟ้องว่าตัวเครื่องนะกินกระแส ผิดปกตินะ เนี่ยนะอาจจะเป็นปัญหา หลายๆปัญหาเลยทีเดียวสำหรับตัวเครื่องนี้นะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ชุดระบบไฟชุดขยายนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะ ให้กับ ทางผู้จัดทำด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ จากทางสมุทรสาครนะครับผม ไปดูครับ 1 2 ปึ๊บโอ้โห ระบบใหญ่จริงๆครับผม ใหญ่มากนะ อุปกรณ์เยอะมาก ฝุ่นก็เยอะเช่นกันครับผมมาอีกแล้วครับปัญหาเรื่องฝุ่นนี่คือ เป็นอะไรที่แก้ไข กันยากจริงๆนะครับถึงแม้เราจะมีอุปกรณ์มา มีผ้ามาคลุมมีตู้กระจกอะไรปิดอย่างดีแล้วแต่ฝุ่นนี่ก็ยังเป็นปัญหาสำหรับเราอยู่ดีนะครับเห็นไหมครับ นี่เราต้องสปาเครื่องแล้วครับผม ปัญหาเรื่องฝุ่นเนี่ยมันก็เป็นปัญหา เหมือนกันสำหรับตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับผมเพราะว่าฝุ่นเนี่ย ถ้าประจวบเหมาะกับความชื้นเมื่อไหร่นะครับผมปัญหางอกแน่นอน อาจจะเกิดเป็นออกไซด์นะเป็นขี้เกลือกัดกินตัวบอร์ดนะครับผมหรือว่าทำให้ เกิดการลัดวงจรก็ได้สำหรับวงจรที่เป็นไฮโวลต์นะครับผม แต่วงนี้เป็นไฟต่ำอยู่นะฮะแต่ถ้ามีความชื้นเมื่อไหร่มันก็เป็นตัวนำไฟฟ้าด้วย ได้เช่นกันนะครับ เนี่ยดูนะฮะ เดี๋ยวลองวัดไฟด้านในดูก่อนดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวเรามาวัดไฟกันดูนะฮะ ส่วนประกอบที่เราต้องวัดนะครับผมจุดหลักๆก็คือตัวเมนบอร์ดเนี่ยแหละเพราะเป็นตัวเมนบอร์ดเป็นตัวสั่งงานตัวควบคุมทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้เขียวๆส่วนตัวนี้เป็นการ์ดโมดูล Wi-Fi นะครับแล้วก็บลูทูธด้วยนะฮะตัวนี้ โต๊ะก็รกเหลือเกินนะเราดูแค่ตรงนี้แหละครับผมไม่ต้องดู สภาพแวดล้อมโดยรอบหรอกครับ ให้โฟกัสแค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่าโต๊ะซ่อมผมเนี่ยรกเหลือเกิน ทำความสะอาดหรือเปล่าทำอยู่ตลอดครับผม ปีละครั้ง ไฟอยู่ประมาณ 11.7 11.7 โวลต์ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ ไฟมาเลี้ยงตัวนี้เป็น MCU นะครับผม เป็น IC Microcontroller นะครับควบคุม ระบบภาพระบบเสียง แล้วก็ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะฮะ ไฟที่เข้ามาตรงนี้นะครับมาเลี้ยงตัว MCU ก็ประมาณไฟประมาณ 3.3 โวลต์ครับ อันนี้ไฟ 2.5 อันนี้ที่ผมจิ้มนะครับผมกำลังไล่จิ้มอยู่ว่า มันต้องวัดตรงไหนกันแน่เพราะว่า ตัวนี้ไม่มี test point บอกนะครับว่า แต่ละจุดคือไฟเท่าไหร่กันแน่ อันนี้ไฟเลี้ยงคริสตัลนะครับ คือถ้าเครื่องทำงานอะ ทำงานได้ก็คือ MCU ตัวนี้ยังปลอดภัยอยู่ครับ ยังไม่เสียหาย แต่เมื่อไหร่ที่มันเสียหาย งานจะงอกครับ ไฟมาเลี้ยงพวกนี้นะฮะประมาณ 3 โวลต์ครับผม 3.3 เนี่ยประมาณ 3.3 โวลต์เนี่ยเห็นไหม นี่ไฟจะตรงเป๊ะเลย 3.3 เป๊ะๆพวกไฟ logic พวกนี้มันต้องเป๊ะนะครับผม อันนี้ไฟขาออก มีไหม มันไม่มี ไฟขาออกเราไม่มีครับ ต้องเปิดเครื่องก่อนครับเมื่อกี้เครื่องดับ เนี่ยไฟ1โวลต์นะครับ อันนี้ไฟ5โวลต์ ไฟ 3.3 แล้วก็ไฟ1โวลต์ตัวนี้น่าจะเป็น 1.2 นะ แต่เราวัดได้แค่ 1.12 อาจจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ยังมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่า ตัวบอร์ดเนี่ยฝุ่นจับเยอะมากนะครับ แล้วก็ชุดขยายของเรานะ คือถ้าชุดขยายมันทำงานมันจะมีเสียงดีดังแป๊ก เสียงดังๆ เวลาเรากดสวิตช์ power แป๊กครั้งแรกคือ เป็นสวิตช์สับไฟสูงเพื่อมาเลี้ยงหม้อแปลงครับ แล้วแป๊กตัวที่2เป็นสวิตช์ ไม่ใช่สวิตช์เป็นเสียงรีเลย์ โดย MCU ตัวนี้เป็นคนสั่ง ให้มัน ทำงานเพื่อให้ชุดขยายกับลำโพงเนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะครับ ถ้าในเคสปกตินะ แต่เนี่ยสวิตช์รีเลย์เรายังไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เราได้ยินแค่ รีเลย์ตัดต่อการทำงานของตัวหม้อแปลง ไฟเลี้ยงชุดขยายปกติไหมเดี๋ยววัดให้ดูครับ เนี่ยยังอยู่24โวลต์นะครับผม วัดได้24โวลต์ตอนนี้กับลบ24เนี่ยของชุดขยายนะ มันเลยทำให้ตัวเครื่อง ควบคุมไม่ได้นะผมอาการ NG นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาแก้ไขกันดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวผมต้องไป ล้างความสะอาดตัวเครื่องก่อนนะ แล้วค่อยมาไล่เช็คไล่วัดดูว่า มันเกิดความเสียหายจากตรงไหนตัวไหนเสื่อมสภาพ นะฮะตัวไหนที่มันเสียเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปจัดการตัวนี้ก่อนไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการล้างทำความสะอาดนะ แล้วก็ไล่ ย้ำตะกั่ว แล้วก็ไล่เช็คตัวชุดขยายนะครับไปนะครับ เนี่ยนะบอร์ดชุดขยายนะครับ ก็หาตัวเสียหลายตัวนะครับผม ตัวนี้หาอาการนี้หาตัวเสียยากมากนะครับผม เพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์ตัวเล็กๆครับ ที่มันเสียนะฮะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ ว่าตัวเสียที่เราหาเจอนั้นนะ มันใช่ไหมนะครับ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดเนี่ย ก็ล้างทำความสะอาดแล้วใหม่วิ่งเลยครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะประกอบนะครับผมเดี๋ยวมา test กันดูว่า อาการ NG นะฮะหรือว่า eye protection เนี่ยมันจะหายไหมนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เราต้องมาแก้ protect ด้วยนะครับ ที่ตัวเมนบอร์ดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับผม ผลลัพธ์จะเป็นยังไง จะได้ดังหวังไหมหรือว่าจะ fail เดี๋ยวต้องลุ้นกันครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมได้ทำการประกอบเครื่องเข้าเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราจะมา test เสียงกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ มันจะขึ้น NG เหมือนเดิมไหม เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับผม ไปเลย ขอให้มันได้แล้วกันนะ เพราะว่าอาการอย่างเงี้ยแก้ไขยากพอสมควรครับ เลย อ้าวได้แล้วครับทุกคน นี่นะครับ ได้แล้วเนี่ยวอลลุ่ม ปรับได้ปกติแล้วนะครับ โอเคเลยครับ นี่ทีนี้เดี๋ยวต่อสัญญาณเสียงเข้านะฮะ เดี๋ยวขอลอง ตอนนี้มันอยู่ที่ BD เดี๋ยวผมลองต่อเชื่อมสัญญาณบลูทูธลองดูนะเพื่อ test ฟังก์ชันการทำงานของตัวเมนบอร์ดด้วย นี่นะ เป็นบลูทูธตัวนี้นะครับ ตอนนี้หน้าจอนะครับมันก็จะขึ้นเนี่ย GUI ตัวรุ่นใหม่นี่ดูดีมากเลยนะครับไม่เหมือนตัวเก่า อันนี้เชื่อมติดแล้ว นี่นะครับผม เสียงมาแล้ว
จะเมาไอ้ข้าจะเกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตารู้เป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ ต้องเป็นใบ
โหมดเสียงต่างๆมาครบ
อยากให้ มาแล้ว
นี่
รำคาญที่กวน
โอเคเลยครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาเทสระบบภาพ HDMI ดูนะครับผมเป็นยังไงกัน ภาพมาไหม อ๋อ เรามา รันระบบดู ภาพและเสียงมาแล้วครับ เวลาเราหมุนวอลลุ่มนะครับ IOSD ก็ขึ้นปกตินะครับเห็นไหม ขึ้นอยู่ที่หน้าจอทีวีของเรา โอเค ภาพสวยสมจริงเหมือนเดิมนะครับผม เสียงมาเต็มนะครับ สำหรับตัว Onkyo ตัวนี้ดูหนัง มันมากนะครับสำหรับ Onkyo นะครับ เหมาะสำหรับดูหนังเลยทีเดียว โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม เพราะว่าเราแก้ไขไปทั้ง ตัว เมนบอร์ดนะครับผม ตัวชุดขยายนะครับ แล้วก็ไล่เก็บงานชุดจ่ายไฟต่างๆด้วยนะครับผม สวิตช์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างเลยครับผม ตอนนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็แชร์ออกไปเยอะๆครับผม ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับผม ให้เพื่อนๆเราได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเครื่องเสียงมีปัญหาก็อย่าลืมติดต่อเราได้เลยนะครับผม ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับผม ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ งบประมาณ เท่าไหร่สำหรับอาการนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ไม่ซ่อมไม่ว่ากันยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเค สำหรับตัวนี้ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เราจะมีคลิปอะไรดีๆมาให้ทุกคนได้ชมอีก รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอดูหนังก่อนครับผม
Brian! Remember, the second you go through those doors, everything changes.
พี่ดอมอีกแล้ว
Our old life is done.
บ๊ายบาย